สวัสดีครับครูชปเปิร์นะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ฝึกไปแล้วใช่ไหมครับถึงอ,อ,อะไรนะฮะดนตรีของภาษาอังกฤษใช่ไหมเราฝึกทํานองแรกไปก่อนก็คือว่าพูดระดับปกติมาเรื่อยๆใช่ไหมครับปุ๊บแล้วพอมาถึงตัวที่ต้องเน้นก็ขึ้นไปถึงระดับที่3สูงเลยใช่ไหมครับแล้วก็ลงมาไปจนถึงระดับ1ก็คือจบประโยคใช่ไหมครับวิธีการึ่งพอจําได้ไหมครับวิธีการที่จะพูดทำยังไงก็คือว่าเราต้องมาไล่จาก ท้ายใช่ไหมจากจุด full stop ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะแล้วดูว่าคำคำไหนเนี่ยเนาะที่มันเป็นพวกคำนามคำกริยาหลักคำอะไรฮะคำคุณศัพท์อะไรเงี้ยเนาะเราไล่ไล่ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะเจอตรงไหนก็คือตรงนั้นแหละที่เราจะเน้นอันนี้จุด full stop ใช่ไหมครูไล่มาครูก็เจอคำนามทันทีแสดงว่าครูต้องเน้นที่คำนามตัวนี้ใช่ไหมไม่ต้องไปเน้นตรงนี้นะฮะเราดูที่จากจุด full stop เจอตัวแรกที่เป็นนามหรือคำกริยาก็เอาตัวนั้นเลยนะครับอลองดูนะ อย่างนี้ใช่ไหมฮะเราต้องเน้นตรงนี้ใช่ไหมครับครูก็จะอ่านระดับ2มาเรื่อยๆ2อ,อมาเรื่อยๆใช่ไหมครับตรงนี้ครูก็จะขึ้นสูงเลยปื๊ดใช่ไหมครับอย่างนี้เลยใช่ไหมครับถูกไหมจะมาขึ้นตรงนี้และอันนี้แหละครับคำว่า wife ใช่ไหมครับเป็นคำนามเนาะตัวสุดท้ายเราก็ทำไมครับมาขึ้นตรงนี้ทรู ใช่ไหมครับแล้วเราก็ลงพามาลงมาอย่างนี้นี่อย่างนี้ถูกไหมครับอันนี้ไล่มาปุ๊บเอ้ยเจอคําว่า juice คือน้ําน้ําผลไม้ใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้มันเป็นคํานามพิเศษนิดนึงเนาะเป็นนามผสมทีนี้เราก็ต้องขึ้นต้นที่คําว่า orange ตรงนี้นะครับตรงนี้ปุ๊บเลยไปนิดนึงอย่างนี้ถูกไหมครับ อันนี้แล้ครับไล่จากจุด Full Stop อ้าวเ,เจอคำว่าบุ๊ k พอดีเลยสบายมากใช่ไหมครับเดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะฮะสีแดงเดี๋ยวมันชนกันนะฮะเจอคำว่าบุ๊ k พอดีเลยครูก็ไล่แบบนี้ปึ๊บอย่างนี้ถูกไหมครับอันนี้แล้วครับไล่จากข้างหลังมาใช่ไหมครับอ่าเจอคำว่า Ask เป็นคำกริยาหลับ ขูก็มาขึ้นตรงนี้ปึ๊บถูกไหมครับอันนี้ก็คือคำว่า eat ใช่ไหมครับ eat เป็นตัวเ,เป็นตัวกริยาหลักถูกไหมฮะก็มาตรงนี้คือถ้าเกิดเราฝึกใหม่ๆเนี่ยแล้วเราต้องการที่จะอ่านให้มันดีๆเนี่ยเราก็ต้องทำไมครับขีดอย่างนี้ไปก่อนมันจะไปอ่านเลยทันทีแบบเขาว่าไม่ได้หรอกใช่ไหมครับแบบฝรั่งเขาเลยไม่ได้หรอกเพราะว่า เราไม่ได้มีธรรมชาติแบบนี้ในหัวของเราใช่ไหมเราก็ต้องมาฝึกแบบนี้ไปก่อนนะครับฝึกแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ <c oughs> คล่องแล้วเวลาที่เรานั่นไปเรื่อยๆใช่ไหมครดูไปเรื่อยๆตอนแรกๆก็ต้องคิดก่อนพอหลังๆไปปุ๊บมันก็จะไม่ต้องคิดเพราะมันเป็นทักษะแล้วใช่ไหมครับเนาะไอการที่เป็นทักษะหรือเป็นสกิลเนี่ยก็คือว่าต้องฝึกไปก่อนพราะฝึกมากๆปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ต้องคิดมันจะกลายเป็นทักษะก็คือมันจะเป็นของเราตลอดไปถูกไหมครับแต่แรกๆมันจะต้องนั่นก่อนนิดนึงใช่ไหมครับเนา ไอการพูดแบบเนี้ยแบบ2 3 1เนี่ยใช้กับประโยคอะไรบ้างมีประโยคอะไรเนี่ยเนี่ยประโยคบอกเล่าใช่ไหมครับอมีประโยคปฏิเสธแต่เดี๋ยวนี้ครูไม่ได้ใส่ประโยคปฏิเสธมาใช่ไหมฮะโอเคมีบอกเล่ามีประโยคปฏิเสธแล้วก็มีประโยคคําสั่งใช่ไหมครับแล้วก็มีประโยคคําถามแบบ W H จําได้ใช่ไหมอ่าทีนี้เราจะมาลองอ่านกันนะครับโอเค he's reading a newspaper he's reading a newspaper he's reading a newspaper ถูกไหมครับอันนี้แหละครับ this is my wife this is my wife ถูกไหมครับครูเพิ่งจะมาขึ้นตรงนี้ครูไม่ได้อ่านว่า this is my wife อย่าเมันเขาไม่ได้พูดแบบนั้นใช่ไหมครับเนาะเขาจะมาเน้นตัวสุดท้ายอย่างงี้ this is my wife ถูกไหมครับอันนี้แหละครับ I like some orange juice I like some orange juice นะครับเนาะโอเคอันนี้ ไม่ใช่ give me your book เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นใช่ไหมครับพูดว่า give me your book give me your book give me your book ถูกไหมครับอันนี้ละครับ why did you ask why did you ask why did you ask ถูกไหมครับนะบางคนจะสงสัยว่าออกว่า ask หรือ ask ก็คือได้ทั้งสองแบบนะครับแล้วแต่ชอบอังกฤษชอบอเมริกานะครับเนาะก็ นะครับหาตัวเครื่องบินไปเองนะฮะนะะ้องกชอบแบบไหนก็ได้ถ้าเป็นอเมริกันก็ออกไปซาสระแอร์ใช่ไหมครับถ้าเกิดเป็นอังกฤษก็ออกไปซาสระอาโอเค why did you ask why did you ask นะครับอันนี้ใช่ไหมครับก็เป็น when did you eat when did you eat when did you eat ไหมครับเท่านี้เองนะครับยากไหมครับเนาะก็ไม่ยากใช่ไหมครับนะ้ออ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะอ่านแล้วทีนี้คุณก็อ่านตามครูนะครับ He's reading a n e w s p p p e r Very good. This s s my wife. I like some orange juice. อันนี้ก็คือที่เขาชอบพูดกันว่าเรียนภาษาอังกฤแทบตายทำไมครับแล้วก็ไปสั่งน้ำส้มกินที่เมืองนอกไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับเนาะก็ถ้าเกิดกลัวสั่งน้ำส้มไม่ได้ก็ใช้ประโยคนี้เลยนะฮะสั่งน้ำส้มได้สั่งอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะฮะะ I like some แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราอยากจะกินนะครับโอเค I like some orange juice ดีมากครับ Give me your book. Why did you ask? ครับ When do you โทษทีนะฮะ When do we eat? Again When do we eat? Okay very good นะครับอ่ะก็อย่าลืมนะครับฝึกเยอะๆนะครับเราก็จะได้เป็นทักษะใช่ไหมครับอยู่กับเราตลอดไปนะครับน้องความสามารถนี้สวัสดีครับ